ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับการมีเงินจำนวนมาก ฉันคือคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความสุขกับความร่ำรวยที่ฉันได้รับ ขอบคุณชีวิตที่แสนดี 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินก้อนใหญ่ ฉันคู่ควรกับการมีเงินจำนวนมาก ฉันคือคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีความสุขกับความร่ำรวยที่ฉันได้รับ ขอบคุณชีวิตที่แสนดี